สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มินดี้นะคะ
ค่ะครูอ้อค่ะ วันนี้มาในปรับ LOOKS ปลุกความสำเร็จค่ะ
ค่ะ
วันนี้พูดถึงมีคำคำหนึ่ง เวลาที่เราอยากจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เราต้องถามตัวเองว่าเราในแต่ละวันเรามีทำอะไรทำให้เป็นพิเศษไหม ในแต่ละวันของเรา มีไหมที่รู้สึกโอ้อันนี้เราต้องทำให้มันเป็นพิเศษเลยอย่างเช่นไปออกเดท แต่งตัวเป็นพิเศษ
อ๋อ ของมินดี้น่าจะแบบ
ถูกไหม
วันที่มี present อ่ะ วันนี้ก็จะ
พิเศษมี
ดูรายละเอียดให้เป็นพิเศษ
อ่าหรือสมมุติว่า เดี๋ยวเราจะเจอแฟนนะทำกับข้าว
อืม
ให้เป็นพิเศษ
ใส่ใจ
อ่ะมันจะมีอะไรก็ตามที่มันเป็นความพิเศษเนี่ย มันก็จะทำให้ช่วงเวลาในโมเมนต์ที่เราทำเนี่ย เรามีความสุขนะ
จดจ่อด้วย
แต่ไม่ต้องคาดหวังนะ
อ่าอ่า
แต่ไม่ไม่ต้องคาดหวังนะเนี่ยทำให้เป็นพิเศษ เดี๋ยวจะออกไปพบบางคน แต่งตัวให้เป็นพิเศษ
ใช่
ทำไม
เป็นความสำคัญ
เคยเคยเป็นไหมแบบสมมติว่าวันพิเศษของเรากางเกงในต้องนุ่งแบบว่าพิเศษเป็นนะมีไหม
มีค่ะ
มีเนาะเออผู้หญิง
ดูแล detail รายละเอียด
อะไรละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยต้องถามตัวเองว่า
ใช่
ถ้าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกข้างในของเรามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยดูมันมีพลังของความสำเร็จหรืออะไรเลยอ่ะก็ไปถามตัวเองว่าเราในแต่ละวันเราได้ทำอะไรให้เป็นพิเศษบ้างไหม
อืมเราก็ไปใส่ใจรายละเอียดตรงนั้น แล้วก็
แต่แต่อันเนี้ยมัน
เพิ่ม
มันจะคิดถึงเรื่องว่าทำพิเศษให้คนอื่น แล้วเราอะ
ตัวเราอ่ะ
ทำอะไรพิเศษให้กับตัวเราเองในวันนี้บ้างไหมเอาทุกวันนะวันนี้เราทำอะไรพิเศษให้กับตัวเราเองบ้างไหมอย่างเช่นเมื่อเช้า ถ้าธรรมดาก็อาจจะทานอาหารแบบขนมปัง อยู่คนเดียวนะง่ายๆแต่เมื่อเช้าขอพิเศษนะเธอทำสุกี้
ง่ายๆอืมหนูนึกถึงสลัดสีเขียวขึ้นมาเลย
คือสลัดมันเบื่อคือสลัดมันเบื่อแล้วไงถูกไหมสลัดมันเบื่อแต่ว่าพอทำพอสุกี้ปั๊บเราจะรู้สึกว่านี่คือความพิเศษที่เราให้ตัวเรา
พิเศษ ค่ะ
เห็นไหมคะมันเราจะคิดว่าเราต้องไปทำพิเศษให้กับคนอื่นลองทำอะไรพิเศษให้กับตัวเอง
อืม เริ่มที่ตัวเรา ใช่
นี่แหละอ่ะลองดูค่ะเพราะ
ให้เวลากับตัวเอง
เพราะเหล่านี้มันจะทำให้สะสมนะคะสะสมบุคลิกที่เรามีความสุขอืมนะ
นะคะ
ค่ะขอบคุณที่ช่วยกด subscribe นะคะ
ติดตามพวกเราได้ในช่อง YouTube นี่เลยค่ะ
ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Thank you.